ตอนที่สองร้อยเจ็ดสิบแก่นโลหิต เป็นศิษย์นอกของสำนักคังเฉียง เซินถูเซอร์และเถิงกวงได้ยินแบบนั้นก็อดตื่นเต้นไม่ได้ พวกเขาไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะได้เข้าร่วมสำนักคังเฉียงแม้ว่าพวกเขาจะเป็นแค่ศิษย์นอกแต่พวกเขาก็ยังรู้สึกภูมิใจและตื่นเต้นไปกับมัน บ่มเพาะให้ดีอีกไม่กี่วันข้าจะกลับมาดูผลลัพธ์จางหยูมองไปยังทั้งสองคนด้วยรอยยิ้มเอาละข้าจะบอกเนื้อหาทักษะให้กับพวกเจ้าตั้งใจฟังให้ดี เมื่อได้ยินแบบนั้นทั้งสองคนก็ใจเย็นลงและแสดงสีหน้าจริงจังออกมา จางหยูค่อยๆอธิบายเนื้อหาทักษะจีอูแน่นอนเขาพูดถึงทักษะจีอูแบบดัดแปลงอันที่สองซึ่งมีส่วนผิดพลาดมากกว่าอันที่เหล่าศิษย์ได้บ่มเพาะ ยังไงซะทักษะจีอูแบบที่สองนั้นก็มีข้อผิดพลาดหกจุดต่อขั้นและการบ่มเพาะก็แย่กว่าทักษะจีอูแบบสมบูรณ์อย่างมาก ถึงจะแบบนั้นแต่ทักษะจีอูแบบที่สองก็ให้ผลลัพธ์ที่น่าทึ่งออกมาซึ่งแข็งแกร่งกว่าทักษะบ่มเพาะระดับเทพทั่วไป จางหยูบอกทุกรายละเอียดส่วนไหนที่ดูสับสนเขาจะอธิบายมันอย่างชัดเจน หลังจากที่บอกเนื้อหาทักษะแล้วจางหยูก็ได้บอกกับทั้งสองคนเรื่องการบ่มเพาะทักษะนี้พวกเจ้าห้ามให้คนนอกรู้ เซินถูเซอร์และเถิงกวงพยักหน้าตอบรับเซินถูเซอร์ได้พูดขึ้นเจ้าสำนักสบายใจได้ทักษะนี้ถึงแม้ว่าเราจะตายแต่เราก็ไม่เปิดปากบอกกับใคร ข้าเชื่อในตัวพวกเจ้าจางหยูพูดด้วยรอยยิ้มหากพวกเจ้าบ่มเพาะมันถึงขอบเขตว่าส่วนขั้นสูงแล้ว ก็จงไปหาข้าที่สำนักคังเฉียง ขอบเขตว่าส่วนขั้นสูงมันมีอะไรพิเศษกัน แม้พวกเขาจะไม่เข้าใจความคิดของจางหยูแต่พวกเขาก็ตกลงทันที หลังจากที่อธิบายกับทั้งสองคนเสร็จจางหยูก็ขอตัว งั้นพวกเจ้าตามสบายข้าขอตัวก่อน เซินถูเซอร์และเถิงกวงโค้งให้ทันทีเดินทางปลอดภัยเจ้าสำนัก ไม่นานจางหยูก็ออกจากร้านอาหารมุ่งหน้ากลับมาที่สำนักส่วนเซินถูเซอร์และเถิงกวงเองก็ออกจากร้านอาหารมุ่งหน้ากลับไปที่โรงเตี๊ยมที่ตนพักเพื่อเริ่มทำการบ่มเพาะทันที จางหยูกลับมาที่สำนักและพบกับจิ้งจอกพันหน้ามังกรแดงและสัตว์อสูรตัวอื่นๆที่แห่กันเข้ามาหา เจ้าสำนักจิ้งจอกพันหน้าเดินเข้ามาหาจางหยู เจ้ามากับข้าจางหยูโบกมือไม่เปิดโอกาสให้จิ้งจอกพันหน้าได้พูด เมื่อเดินออกมานอกตึกจางหยูก็หยุดและหันกลับไปมองจิ้งจอกพันหน้าว่ามาเกิดอะไรขึ้น ตึกด้านหลังเขาคือตึกชั้นเรียนสัตว์อสูรซึ่งสามารถจุสัตว์อสูรได้ทั้งหมด จิ้งจอกพันหน้าแสดงสีหน้าที่น่าสงสารออกมาเจ้าสำนักท่านรับปากข้าแล้วท่านลืมแล้วหรือ จางอยู่นิ่งไปเขานึกอยู่สักพักก่อนจะยิ้มออกมายาสินะหากเจ้าต้องการข้าช่วยเจ้าปรุงมันขึ้นมาในวันนี้ได้แต่เจ้ามีวัตถุดิบพร้อมแล้วหรือเขารับปากจิ้งจอกพันหน้าแล้วว่าจะปรุงยาให้กับนางแต่เขายังเป็นแค่นักปรุงยาระดับสามดาวการปรุงยาให้กับนางนั้นเขาจะต้องขึ้นไปถึงระดับสี่ดาวก่อน แต่จางอยู่ไม่ได้รีบหากนับตั้งแต่ที่ใช้ทักษะถ่ายทอดความรู้มันนั้นมันก็ผ่านมาก็ว่าหนึ่งเดือนแล้วหากเขาใช้มันอีกครั้งเขาก็สามารถยกระดับการปรุงยาของอูโม่เป็นระดับสามดาวได้จากนั้นเขาก็จะได้รับรางวัลเป็นนักปรุงยาระดับสี่ดาวกลับมา ข้าเตรียมมันมาพร้อมแล้วรอแค่ท่านจิ้งจอกพันหน้ายิ้มออกมา ด้วยยาขั้นที่สี่นี้จิ้งจอกพันหน้ามั่นใจมากกว่านางจะยกระดับขึ้นไปถึงขอบเขตหลิงซวนได้ ทันทีที่คิดว่าตัวเองจะขึ้นไปถึงขอบเขตหลิงซวนได้จิ้งจอกพันหน้าก็อดไม่ได้ที่จะตื่นเต้น จางอยู่คิดสักพักแล้วพูดขึ้นมาตอนบ่ายหลังจากที่ข้าจัดการกับศิษย์ใหม่แล้วข้าจะช่วยเจ้าปรุงยา ดีเลยจิ้งจอกพันหน้าพยักหน้านางรอมากว่าสิบวันแล้วรออีกแค่เล็กน้อยก็ไม่ใช่เรื่องที่รับไม่ได้ เจ้าสำนักแล้วเราหลักมังกรแดงถามขึ้นมาการกระตุ้นสายเลือด จางหยูมองไปที่มังกรแดงแล้วคิ้วขมวดเล็กน้อยเมื่อเห็นท่าทีของจางหยูมังกรแดงก็ปิดปากเงียบไม่กล้าพูดอะไรต่อครั้งที่แล้วที่เขาทำให้จางหยูไม่พอใจเขาก็โดนลงโทษให้สร้างตึกเขาไม่อยากทำผิดพลาดแบบเดิมอีก เมื่อเห็นว่ามังกรแดงปิดปากเงียคิ้วที่ขมวดของจางหยูก็ค่อยๆคลายลงเขากวาดสายตามองสัตว์อสูรตรงหน้าและสุดท้ายก็มองไปที่มังกรแดงกับอินทรีปีกฟ้าแล้วพูดขึ้นช้าๆข้ารู้ว่าพวกเจ้ามาที่นี่ก็เพื่อการกระตุ้นสายเลือดแต่เรื่องนี้มันต้องเป็นขั้นเป็นตอน มังกรแดงตั้งใจฟังจนไม่กล้าแม้แต่จะหายใจ อินทรีปีกฟ้าตื่นเต้นขึ้นมา ในที่สุดก็ถึงเวลาที่ข้ารอคอย เขาไม่ได้ลืมว่าเจ้าแห่งหุบเขาเขตลึกได้มอบหมายภารกิจให้กับเขาว่าภายในหนึ่งเดือนนี้เขาจะต้องยืนยันว่าเจ้าสำนักมีความสามารถในการกระตุ้นสายเลือดจริงๆหรือไม่ ในหนึ่งเดือนนี้มันผ่านมากว่าสิบวันแล้วและมันก็เหลือเวลาไม่มากนัก โชคดีหลังจากที่รอมานานในที่สุดเวลาที่มันรอคอยก็มาถึง จางอยู่ยืนนิ่งคิดอยู่สักพักและพูดขึ้นพวกเจ้าต้องเอาแก่นโลหิตออกมาก่อน ขับแก่นโลหิตของตนเองออกมาแล้วใส่ขวดเขาพูดขึ้นด้วยสีหน้าจริงจังหลังจากนั้นพวกเจ้าก็เอามันมาให้กับข้าข้าคงใช้เวลาศึกษาสัก สามถึงห้า วันเพื่อหาทางกระตุ้นสายเลือดให้กับพวกเจ้าจำไว้ว่าอย่าเอาเลือดมาผสมกันไม่งั้นมันจะไม่ได้ผล มันจำเป็นด้วยหรือที่ต้องมาศึกษาแก่นโลหิตของพวกนี้ แน่นอนว่าไม่ จางอยู่แค่ใช้สายตามองทะลุขั้นสูงก็รู้แล้วว่าจะต้องกระตุ้นสายเลือดของพวกนี้ยังไง แก่นโลหิตนี้ไม่ได้ใช้ในการศึกษาวิธีกระตุ้นสายเลือดแต่เพื่อเอาให้กับเจ้าตัวน้อย เมื่อสิบวันก่อนจางอยู่มีความคิดที่อยากจะได้แก่นโลหิตของเหล่าสัตว์อสูรเขาแค่รอคอยเวลาที่เหมาะสมและนี่ก็คือช่วงเวลานั้นตราบใดที่เสี่ยวหรานได้กินแก่นโลหิตพวกนี้นางจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน แต่สัตว์อสูรไม่เข้าใจเรื่องนี้พวกนั้นมองว่าจางอยู่ใจกว้าง พวกนั้นคิดว่าจางอยู่จำเป็นต้องทำการศึกษาแก่นโลหิตของพวกมัน เพื่อหาวิธีกระตุ้นสายเลือดสีหน้าจริงจังของจางอยู่ทำให้พวกมันไม่กล้าถามออกมาเลยแม้แต่น้อย แก่นโลหิตมันกระแดงเลขึ้นมาแก่นโลหิตคือแก่นของสายเลือดเมื่อแก่นโลหิตถูกขับออกมาแม้ว่าจะแค่ส่วนเดียวแต่พวกมันจะตกอยู่ในสภาวะอ่อนแอซึ่งต้องใช้เวลานานกว่าจะฟื้นฟูตัวเองให้กลับมาแข็งแกร่งดังเดิมได้ แต่เพื่อที่จะกระตุ้นสายเลือดแล้วมันก็คุ้มค่ากับการเสียแก่นโลหิตไป มังกรแดงกัดฟันแน่นและตัดสินใจ เขาเงยหน้าขึ้นมามองจางหยูไม่มีปัญหาแค่แก่นโลหิตเล็กน้อยไม่ใช่หรือไงข้าจะทำ ตั้งแต่ต้นจนจบเขาไม่ได้สงสัยในตัวจางหยูเลยเพราะเขารู้สึกว่าเจ้าสำนักไม่น่าจะหลอกลวงเขา อินทรีปีกฟ้าลังเลไปเล็กน้อยก่อนจะตกลงหากเทียบกับแก่นโลหิตแล้วพวกเขาสนใจการกระตุ้นสายเลือดมากกว่าตราบใดที่พวกเขากระตุ้นสายเลือดขึ้นมาได้พวกเขาก็ยอมเสียสละแก่นโลหิตนี่มันคุ้มค่า ไปได้แล้วข้าจะรอพวกเจ้าที่นี่จางหยูยิ้มและพูดขึ้นมา แน่นอนหากพวกเจ้าไม่รีบพวกเจ้าค่อยเอาแก่นโลหิตมาให้ข้าก็ได้ข้ารอได้ มังกรแดงและสัตว์อสูรตัวอื่นๆต่างก็มองหน้ากันแล้วแยกย้ายออกไปเพื่อหาโถมาใส่เลือดทันที เป้าหมายในการมายังสำนักคังเฉียงแห่งนี้ก็เพื่อกระตุ้นสายเลือดเมื่อมีโอกาสแล้วพวกเขาจะปล่อยให้เสียเปล่าได้ยังไง ที่ด้านนอนอกตึกนั้นเหล่าสัตว์อสูรอย่างมังกรแดงพากันแยกย้ายออกไปแต่ก็ยังมีบางส่วนที่ยังไม่ไปไหน ใช่ว่าสัตว์อสูรทุกตัวจะมีสายเลือดศักดิ์สิทธิ์ในทางกลับกันแล้วสัตว์อสูรที่มีสายเลือดศักดิ์สิทธิ์นั้นมีเป็นส่วนน้อยสัตว์อสูรที่เหลือต่างก็เป็นสัตว์อสูรที่มีสายเลือดธรรมดาพวกมันใช้ความพยายามและพรสวรรค์ของตัวเองบ่มเพาะมาถึงขอบเขตตันซวนได้ ดังนั้นแม้ว่าจะรู้ว่าจางอยู่มีความสามารถในการกระตุ้นสายเลือดแต่พวกมันก็ได้แต่มองดูสัตว์อสูรตัวอื่นๆด้วยความอิจฉา ไม่ต้องผิดหวังไป เมื่อเห็นเหล่าสัตว์อสูรที่สลดนั้นจางอยู่ก็พูดขึ้นมาด้วยรอยยิ้มหลังจากนี้ข้าจะหาทางเชิญอาจารย์สัตว์อสูรมาแม้ว่าพวกเจ้าจะไม่มีสายเลือดพิเศษแต่ตราบใดที่พวกเจ้าขยันพวกเจ้าก็สามารถประสบความสำเร็จได้ในอนาคต อาจารย์สัตว์อสูรหรือจิ้งจอกพันหน้าถามขึ้นมาด้วยความสงสัยเจ้าสำนักท่านจะเชิญสัตว์อสูรขอบเขตหลิงซวนหรือตุ้นซวนมาหรือ สัตว์อสูรที่มีสิทธิ์เป็นอาจารย์ของชั้นเรียนสัตว์อสูรได้ต้องอยู่อย่างน้อยก็ขอบเขตหลิงซวน ยังไงซะในบรรดาชั้นเรียนสัตว์อสูรพวกที่อ่อนแอที่สุดก็อยู่ขอบเขตตันซวนขั้นต่ำหากไม่ได้อยู่ขอบเขตหลิงซวนก็ไม่อาจจะสั่งสอนพวกเขาได้ สัตว์อสูรต่างก็พากันตื่นเต้นเมื่อได้ยินแบบนั้นถ้าพวกมันได้รับการแนะนำจากสัตว์อสูรขอบเขตหลิงซวนหรือตุ้นซวนฐานการบ่มเพาะของพวกมันจะพัฒนาขึ้นมาอย่างรวดเร็ว บางทีมันอาจจะมีหวังขึ้นไปยังขอบเขตตันซวนขั้นสูงหรือขอบเขตหลิงซวนก็ได้ จางยูเห็นสีหน้าของเหล่าสัตว์อสูรที่คาดหวังกับเรื่องนี้เขายิ้มและพูดขึ้นเมื่อพวกเจ้าขอได้เป็นธรรมดาที่พวกเจ้าจะอยากได้อาจารย์ที่แข็งแกร่งข้าไม่รู้ว่าจะแข็งแกร่งขนาดไหนแต่ข้ายืนยันได้ว่าอาจารย์นั้นต้องไม่ธรรมดาเขาไม่ได้มั่นใจเรื่องนี้แต่ก็ต้องพูดมันออกมาการที่เขาแสดงความมั่นใจออกมานี้จะทำให้เหล่าสัตว์อสูรสงบลงได้ ไม่นานมังกรแดงอินทรีปีกฟ้าและสัตว์อสูรที่มีสายเลือดศักดิ์สิทธิ์ก็กลับมาพวกนี้ถือว่าเร็วในเวลาอันสั้นไม่ใช่แค่หาไหมมาได้แต่ยังขับแก่นโลหิตของตัวเองเติมใส่ไหมมาจนเสร็จ เจ้าสำนักนี่แก่นโลหิตของเรามังกรแดงวางไหลไปที่พื้นเสียงที่พูดนี้หากเทียบกับตอนแรกนั้นดูอ่อนแรงอย่างมาก ไม่ใช่แค่มังกรแดงแต่สัตว์อสูรตัวอื่นๆก็ดูอ่อนแรงเช่นกัน เมื่อเห็นไหทั้งเก้าที่วางไว้ที่พื้นจางอยู่ก็ยิ้มออกมา ดีมาก เขาคาดหวังกับมัน เสี่ยวรานจะมีสายเลือดใหม่เก้าชนิดเพิ่มขึ้นมา นางจะเปลี่ยนแปลงไปยังไง มังกรโลหิตที่ถูกเผ่ามังกรังเกียจ ในที่สุดก็จะได้แสดงพลังที่แท้จริงออกมา